ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นจากคำว่าอคติกับกลุ่มชาติพันธุ์ สภาวะขาดอาหารของชาวกะเหรี่ยงบางกลอย ที่ผ่านมามีหลายๆหน่วยงานนะคะที่พยายามเข้าไปตรวจสอบในสองประเด็นนี้และหนึ่งในนั้นก็คืออดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครูแดงเตือนใจดีเทศนะคะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็เคยพาชาวบ้านบางกลอยรวมถึงคุณกิฟต์เนี่ยเข้าไปดูงานที่ชุมชนชาติพันธุ์ภาคเหนือที่บ้านหินลาดในหมู่บ้านกลางหุบเขาที่เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายเพื่อไปดูว่าวิถีคนอยู่กับป่าที่นั่นน่ะเป็นอย่างไรนะคะเป็นพี่น้องชาวปกากยอทางเหนือที่มีความมั่นคงทางอาหารและสามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะครูแดงเองก็บอกว่าชาวบ้านบางกลอยเนี่ยสนใจมากเลยนะคะแล้วก็หวังว่าพื้นที่ของตัวเองจะทำแบบนี้ได้บ้างนั่นคือความพยายามที่หลายฝ่ายพยายามช่วยกันและมองหาต้นแบบมองหาทางเลือกให้กับชาวบ้านคิดว่าจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้นะคะแต่พอมาดูสภาพความเป็นจริงค่ะครูแดงที่ลงพื้นที่ไปหลายๆพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ก็ยอมรับเลยนะคะว่าชุมชนกะเหรี่ยงที่บางกลอยต่างจากกะเหรี่ยงในพื้นที่อื่นค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าอย่างแรกค่ะไร้ที่ดินทำกินทำให้ชาวบ้านบางกลอยเนี่ยก็เผชิญกับปัญหาด้านเศรษฐกิจรายได้ก็ไม่ค่อยมีแถมยังไปเชื่อมโยงกับเรื่องของความมั่นคงทางอาหารที่ก็มีน้อยเช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะนำมาสู่ปัญหาเรื่องของการขาดโภชนาการด้านอาหารที่ดีด้วยนะคะ
ก็อยู่บนดอยมาเยอะเนาะเห็นกลุ่มชาติพันธุ์มาก็มากมาย แต่ที่บ้านบางกลอยล่างที่ถูกย้ายลงมาจาก ใจแผ่นดินเนี่ย เขาซีดนะคะชาวบ้านหน้าตาซูบซีด แล้วก็พอเข้าไปคือคุณแดงเป็นนักมนุษยวิทยาเนาะ ขึ้นไปบนบ้านชาวบ้านก็จะสังเกตปกติในครัวของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ย จะมีพืชพันธุ์อาหารอยู่เช่นมีข้าวเปลือก มีพริกมีผักที่เก็บมาจากไร่ มีฟักทองฟักเขียวมี มันมีเผือก แต่ที่บางกลอยล่างเนี่ยไม่มีอะไรคือรู้ได้ถึงความกันดารในอาหารนะคะแล้วก็ความที่เรียกว่าทุพโภชนาการเนาะคือมีอาหารไม่ ไม่ไม่ถูกหลักไม่พอกินนะคะ แล้วชาวบ้านก็ปลูกข้าวไม่ได้แม้ว่าจะมีหน่วยงานเข้าไปมากมาย มีการทุ่มเทงบประมาณ แต่ไม่ได้สอดคล้องกับวิถีชีวิต และภูมิปัญญาหรือความเคยชินของเขา
คุณผู้ชมคะปัญหาการไร้ที่ดินทำกินและอีกหลายปัญหาที่พบที่บางกลอยล่างเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่กระทบกับวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบนพื้นที่บางกลอยพวกเขาเผชิญปัญหานี้มาเกือบสามสิบปีแล้วนะคะอาจจะไม่ผิดเลยค่ะถ้าเราใช้คำว่าชาวบ้านกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ตกเป็นเหยื่อของนโยบายของรัฐ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปฏิบัติการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรเมื่อสองปีก่อนคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเป็นเหยื่อของนโยบายของภาครัฐในเรื่องคนอยู่กับป่าด้วยค่ะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับชาวบ้านบางกลอยนะคะเพื่อดูว่าชาวบ้านที่บอกว่าไม่มีที่ดินทำกินนั้นเพราะอะไรและทำไมพวกเขาถึงพยายามจะดิ้นรนทุกทางเลยนะคะเพื่อที่จะกลับไปที่ใจแผ่นดินหรือว่าบางกลอยบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วิกฤตโควิดที่ผ่านมาซ้ำเติมปัญหาคุณภาพชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยชัดเจนมากขึ้น ท่ามกลางปัญหาความสมบูรณ์ของที่ดินทำกินที่ยังเป็นอุปสรรคสำคัญทำให้ชาวบ้านบางส่วนลืมตาอ้าปากไม่ได้มาเนิ่นนาน
อธิบาย
ถ้าผมทำไม่ได้สักอย่างแล้วพริกก็ไม่ขึ้นปลูกกล้วยก็พอหน้าแรกก็ตายไปแล้ว พวกเราจะได้ปลูกอะไรที่ จะได้เลี้ยงตัวเองได้
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเป็นชะตากรรมที่ชาวบ้านคนนี้เผชิญบนที่ดินที่รัฐจัดสรรให้เพียงสามไร่
ไม่ออกสักอย่างเขตที่ที่ก็ ไม่ลงมาขุดอ่ะเพราะว่ารู้ว่ามัน
จากที่เคยรับปากว่าจะให้ถึงเจ็ดไร่สองงานแลกกับการอพยพเขาและชาวบ้านอีกหลายคนออกมาจากชุมชนกลางป่าบางกลอยบนใจแผ่นดิน
จะใช้ อย่าอย่าพูดเล่น
ตรงไหน
เนี่ยหินนะ ดินมีแค่นี้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหินนี่หินนี่ก็หินเนี่ย
ข้าวที่ไม่สมบูรณ์ผลผลิตไม่ดีมาจากสภาพดินที่เต็มไปด้วยหิน
นั่น
เนี่ยปีนึงแล้วอ่ะต้นแค่นี้
ที่ผ่านมาเขาจึงลงทุนระบบน้ำแล้วหันมาปลูกกล้วยแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
วันไหน
เมื่อวิถีเกษตรล้มเหลวเขาจึงจำเป็นต้องออกหางานรับจ้าง
ผมว่าจะไม่ยอมครับ
ชีวิตที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการไร้ซึ่งที่ดินที่ทำกินที่มีคุณภาพเขาจึงหวังไม่ต่างจากชาวบ้านหลายคนว่าสักวันจะได้กลับคืนสู่ที่ทำกินเดิมกลางป่าใหญ่ใจแผ่นดิน
สู้อย่างเดียวครับ เพราะว่าผมอนุญาตมันยี่สิบห้า แต่พื้นที่ของผมไม่ใช้ไม่ได้นะไม่ขึ้นไปนี่จะอยู่ที่นี่ไม่รอบเราเรียกตัวเองไม่ได้ครับบางทีงานราชการไหนมีบ้างไม่มีบ้างไม่มีประจำทุกวันอ่ะ บางทีเดือนนึงมีแค่วันสองวันวันละสามร้อยสามร้อยเก้าร้อยมันจะเรียกตัวเองได้ที่ไหน <laughs> ถ้ามีที่ทำกินเนี่ยทำได้ซะดีกว่าขอส่วนตัวเนี่ยดีกว่างานราชการเยอะแยะ
ชาวบ้านบางกลอยคนนี้ยังพยายามใช้ประโยชน์จากที่ดินที่ได้รับจัดสรรจากรัฐบริเวณนี้ หลังถูกผลักดันออกมาจากป่าบางกลอยบนใจแผ่นดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พร้อมๆกับชาวกะเหรี่ยงบางกลอยอีกอย่างน้อย ห้าสิบเจ็ด ครอบครัวที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกัน แม้พยายามทำกินเรื่อยมาแต่ไม่เคยมีสักปีที่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากที่ดินผืนนี้
ตอนนี้ผมก็เคยลงทุนพวกมะนาวพวกกล้วย นะครับแล้วก็กาแฟ ผมก็ลงทุนสูบน้ำขึ้น แต่ว่า ทิ้งไม่ได้เลยน้ำนี่ต้อง พูดง่ายๆว่าต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ที่ว่ามีดินเขาก็ปลูกกันได้บางทีก็ เจ็ดวันลดลดน้ำทีหนึ่งแต่นี่เราลดน้ำน้ำก็หายหมด เป็นลูกรังเป็นหินนะครับหายหมดครับ
เขาตั้งใจลองปลูกข้าวไร่ไว้กิน แต่ก็กลัวไม่คุ้มกับที่ลงทุนลงแรง เพราะคุณภาพดินไม่เอื้อให้กับการเพาะปลูก
เนี่ย เนี่ย จะเอาหยอดเข้ายังไงครับเนี่ยดูดู
อืม
นะครับดู
แล้วที่พอยังพอหยอดได้บ้างไหมไม่ได้
เออ อันนี้ อันนี้ก็ยังพอหยอดได้มั่งสมมติว่าเสียบลงมาปื๊ด
อ่า
ก็ยังหยอดเข้าได้มั่งถ้าไม่มี ถ้าไม่มี หินก็หยอดได้แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยพอคุปุ๊บก็
อ่านี่หยอด
โดนหินอย่างเงี้ย
อืม
รากจะลงไหมครับ ไม่ลงหรอก
ความทุกข์ใจของชาวกะเหรี่ยงบางกลอยสะท้อนชัดถึงความล้มเหลวเชิงนโยบายที่ไปซ้ำเติมปัญหา มีส่วนทำให้ชาวบ้านไม่สามารถพึ่งพิงวิถีเกษตรได้อีกต่อไป ที่ผ่านมาแม้รัฐพยายามแสดงออกถึงการกระทำและการสร้างกระบวนการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน แต่จะจริงจังหรือไม่ยังเป็นคำถามใหญ่ที่ทำให้ชาวบ้านแทบไม่หลงเหลือความเชื่อมั่นต่อภาครัฐ การลดทอนคุณค่าของวิถีชาติพันธุ์จากนโยบายกำลังสวนทางกับสิ่งที่ชาวบ้านกำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เพราะในสภาวะวิกฤตแบบนี้จะคุ้มหรือไม่กับสิ่งที่ชาวบ้านต้องแลกด้วยทางเลือกเดียวที่พวกเขาเหลืออยู่ คือโอกาสและความหวังของชีวิตที่ฝากไว้กับป่าใหญ่ใจแผ่นดินถิ่นฐานเดิม
คุณผู้ชมคะย้ำกันสักหน่อยนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพที่ทีมงานเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงหลังปฏิบัติการภารกิจของภาครัฐที่ลงไปในพื้นที่นั้นไม่นานเท่าไหร่นะคะเราก็เก็บภาพมาเวลานี้คงจะมีหลายเรื่องราวในพื้นที่ที่ต้องอัปเดตกันต่อด้วยโดยเฉพาะเรื่องปัญหาด้านสุขภาวะของคนในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไร